สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องแม่มอนชาแนลแนวทางเลขเด็ดกันอีกแล้วนะคะ ค่ะพบกันวันนี้แม่มอนก็จะนำท่านผู้ชมไปพบกับแนวทางเด่นงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ ก่อนอื่นค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น พบกับแนวทางแรกเลยค่ะ แนวทางแรกนะคะเป็นของอาจารย์ต่อกฤษณะเป็นแนวทางล่างนะคะ ล่าง 4 ชุดค่ะ 09 05 19 และ 15 นะคะแนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์เปียกโขไทยนะคะ 16 เดือน 5 64 ค่ะ 2 ชุดเน้นๆเลยนะคะไปและกลับ 79 และ 97 นั่นเองค่ะแนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่คำนวณสูตรใหม่นะคะ 16 พฤษภาคม 2564 ชุด 2 ตัว 51 53 50 และ 57 ค่ะ เรามาตามกันต่อที่แนวทางพิเภกโชคลาภนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 ตัวเลขเด่นในตารางนะคะ 1 8 5 และ 6 ค่ะ ชุด 3 ตัว 958 568 858 ชุด 2 ตัว 15 85 68 98 61 88 และ 56 นะคะแนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นสูตรคู่บนท้ายรางวัลที่ 1 ตรงๆเลยนะคะ 16 เดือน 5 64 12 ชุดตรงๆค่ะ 04 03 02 84 83 82 64 63 62 44 43 และ 42 นะคะแอดไผ่มหาหิงสูตรส่งเข้าประกวดค่ะมาต่อกันที่แนวทางหวยรัฐวันที่ 16 เดือน 5 64 นะคะ 24 25 45 48 58 และ 82 นะคะสำหรับชุด 2 ตัว ชุด 3 ตัว 245 และ 582 นะคะโชคดีค่ะ แนวทางต่อมาค่ะเป็นแนวทางบนตรงๆของอาแปะนะคะ 16 เดือน 5 64 นะคะ 00 03 08 09 30 33 38 39 40 43 48 49 50 53 58 59 80 83 88 และ 89 นะคะสำหรับอาแปะประมาณนี้ค่ะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ SM นะคะงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 ชุด 3 ตัว 822 922 022 322 826 926 026 326 828 928 028 และ 328 นะคะ ตรงโต๊ะ 3 ตัวค่ะ ชุด 2 ตัวบนค่ะ 22 26 28 นะคะสำหรับ 3 ตัวบนฟันที่ 826 นะคะ 2 ตัวล่างค่ะ 53 73 83 33 99 และ 55 นะคะ ฟันที่ 33 นะคะสำหรับชุดเบิ้ลสำหรับชุด 2 ตัวฟันที่ 73 และ 83 นะคะ ไปและกลับด้วยค่ะ ชุดต่อมาเป็นแนวทางของ S19 นะคะ เด่น 10 บนนะคะ ให้ที่เลข 8 นะคะ ท่านผู้ชมก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะสำหรับเด่น 10 บนค่ะ ชุด 2 ตัว 82 86 89 88 80 และ 85 นะคะ รอผลวันที่ 16 พฤษภาคม 64 ค่ะ เรามาตามกันต่อที่แนวทางชุดเต็มบนของอาจารย์แมงปอนะคะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 ค่ะ 40 50 60 70 41 51 61 71 52 62 63 73 72 74 83 84 85 93 98 95 และ 96 นะคะ ชุด 3 ตัว 583 593 6 963 973 851 852 073 173 740 844 940 984 841 284 และ 260 นะคะ เรามาตามต่อกันที่แนวทางของเฮียไก่บ้านเศรษฐีนะคะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ชุด 3 ตัว 013 015 018 033 038 058 135 138 158 และ 358 นะคะ ชุด 2 ตัวค่ะ 81 03 05 08 13 15 18 35 38 และ 58 นะคะสำหรับแนวทางเฮียไก่บ้านเศรษฐีค่ะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวหนังสือเล็กมากค่ะ มาตามต่อกันที่แนวทางของแอดใบเขียวสูตรเงินล้านแท้ 100% นะคะงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 วิ่งเงินล้านที่ 4 นะคะท่านผู้ชมชุด 2 ตัว 42 44 49 และ 92 นะคะ ขอให้โชคดีมีโชคได้เงินล้านนะคะท่านผู้ชม แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดนิงนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 เดือน 5 64 ค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะ 739 835 634 2 ตัวค่ะ 31 32 34 35 และ 39 นะคะ วิ่งบนที่ 3 ค่ะ ล่างนะคะ วิ่งที่ 2 ค่ะ ชุด 2 ตัว 26 27 28 29 และ 22 นะคะ แนวทางต่อมาค่ะ เป็นแนวทางปากกา2สีนี้นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะ วันที่ 2 เดือน 5 64 น่าจะเข้าที่ 27 นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะท่านผู้ชมมางวดใหม่ค่ะ วันที่ 16 เดือน 5 64 นะคะ ชุด 2 ตัว 21 20 29 31 30 39 41 40 และ 49 นะคะ เน้นที่ 31 และ 49 นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดนานะคะงวดวันที่ 16 เดือน 5 64 ค่ะ ชุด 3 ตัว 952 นะคะ 2 ตัวก็ 52 ตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมตามกันดูนะคะว่าแนวทางนี้จะเข้าหรือเปล่า 52 ก็ตรงเด่นกับของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนั่นเองนะคะ ที่แน่ๆทุเรียนน่ากินมากค่ะท่านผู้ชม ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางฝันเป็นจริงนะคะงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 บนวิ่งที่ 8 นะคะ ชุด 3 ตัว 568 2 ตัว 65 58 และ 68 นะคะ วิ่งล่างที่ 1 ค่ะ 2 ตัวนะคะ 51 19 และ 11 นะคะ มาปิดท้ายกันที่ 2 ชุดนี้นะคะท่านผู้ชมล่างค่ะ 64 62 92 94 67 60 และ 97 นะคะ เน้นๆที่ 64 62 และ 92 นะคะสำหรับแนวทางของละอ่อนเมืองเหนือค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของ S19 อีกชุดหนึ่งนะคะ เด่นบนฟันที่ 82 และ 23 ค่ะ งวดวันที่ 16 เดือน 5 64 นะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟัง โศกมันเด้อจากพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า